ครับตัวนี้เป็นชุด มอเตอร์นะครับมอเตอร์ พร้อม control พร้อม คลัตช์แรงเหวี่ยงแล้วก็ตัวกล่อง หรือเคสที่เป็น ตัวต่อกับตัว เรียกว่า ตัวต่อ โครงแท่นสำหรับต่อ มอเตอร์สำหรับต่อกับ หางเครื่องตัดหญ้าสะพายนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ตามที่เห็นนี่เลยนะครับมีมอเตอร์ พร้อมโครงแท่นมีรู4รูเพื่อเอาไปขันติดกับแทนเครื่องตัดหญ้าตัวเดิมนะครับ มอเตอร์พร้อมคลัตช์ แล้วก็โครงแท่นตัวแท่นตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสเกรด304แล้วก็ ด้านนอกนี้จะอยู่ที่ 1.2 มิลนะครับตัวนี้จะเป็น 1.5 นะครับตัวนี้ 1.5 1.5 1.2 นะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน nagprat เท่านั้นนะครับ ร้าน nagprat เข้าไปดูใต้วิดีโอนะครับด้านล่างจะมีลิงก์เข้าไปที่หน้าร้านนะครับดูราคา นะครับ ตรงนี้เราจะเป็นราคาหน้าร้านนะครับไปดูราคาหลังร้านหรือราคาที่เป็นราคาสมาชิกได้นะครับแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อเป็นลูกค้าครั้งแรกนะครับก็จะเป็นราคาสมาชิกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ลูกค้า ใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะสั่งเป็นลูกค้าเก่าก็เข้าไปดูในลูกค้าเก่าทีหลังนะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าเก่าก็เข้าไปดูในราคาลูกค้าเก่าได้เลยนะครับ จะไม่มี ค่าขนส่งนะครับ ขอบคุณมากครับ